ตัวนี้พิเศษยังไงครับ
720 720S APEX
S APEX
APEX ตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า
คือตัว
lightweight จากโรงงานเลย
ฮะ
ผลิตแค่ 15 คันในโลก
เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถให้ดูนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้มันมีเทอร์โบนะครับ สวัสดีครับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้นะฮะมาพบกับช่องพี่บอยสติ๊กเกอร์อีกแล้ววันนี้นะฮะเราต้องบอกว่านี่คือรถเจ้า McLaren 720 เป็นตัวพิเศษจะเป็นตัวพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาถามน้องอั๋นโอกี้นะครับผม มาอันนี้นะฮะก็เป็นรถของคันใหม่ของน้องอั๋นโอกินะฮะต้องบอกว่าเป็นรถเจ้า
ใช่แล้ว
McLaren 720 นะฮะตัวนี้พิเศษยังไงครับ
720S APEX
S APEX
APEX ตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่า
คือตัว
lightweight จากโรงงานเลย
ฮะ
ผลิตแค่ 15 คันในโลก
โอ้โหนะฮะ
ใช่เป็นตัวที่ผลิตน้อยมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้ดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วยฮะแล้วก็น้องอั๋นโกกิทุกช่องทางนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้านะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคาร์บอน
ครับ
Kevlar นะฮะเนี่ยเห็นกันนี่ฮะมาดูกล้องใกล้ๆนะฮะแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยปกตินะถ้าเป็น720ตัวปกติมันก็จะมีพวกคาร์บอนแต่ตัวนี้ไม่มีนะน่าจะเป็นตัวของเขานะ
ใช่คาร์บอนดำ
ก็คือ อันนี้เป็นทำสี
เนาะ
ทำสีเอา
ไม่ใช่คาร์บอนดำใช่ไหม
ไม่มีครับอันนี้มันเป็นทำสีฮะแต่ว่ามันก็ตัวพิเศษแหละอ่ะแล้วก็ด้านล่างจริงๆเขาน่าจะเป็นคาร์บอนหมดเลยเนาะแต่ถ้าเป็นเนาะ
วันนี้มันแล้วแต่ว่า
แล้วแต่ option เขาอะ
option แต่ว่ามันก็คือมันไม่มี option มันมาอย่างนี้เลยมันเป็นตัว limited มันผลิตมาอย่างนี้เลยไม่มีจิ้ม option เพิ่ม
อ๋อนะฮะก็คือว่าเป็น limited ไม่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า limited ก็คือตัวแบบนี้ง่ายดีจบ
แต่เหมือนเขาแต่งจากโรงงานมาเลย
นะฮะ
ก็คือเขาแต่งจากโรงงานมาเลยใช่
เป็นอย่างโรงงานมาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อของตัว เขาเหมือนกันฮะนี่ก็ไม่ใช่คาร์บอนเป็นสีนะฮะแล้วก็ล้อก็เป็นล้ออลลอยตัวล้อ รู้สึกว่าจะเป็น20 21ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อนอ๋อ 19 เบรกเซรามิกนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยโอ้ปั๊มเบลเลอร์มากเลยนะผู้ชมล้อหน้าเป็น19ล้อหลัง20นะฮะตัวนี้ที่บอกเป็นตัวพิเศษเป็นตัวอะไรครับ
เบรก dynamic APEX
APEX
720S APEX
มันคืออะไรฮะ
มันเป็นรุ่น
รุ่นของตัวพิเศษ
มันเป็นตัวที่เขาผลิตแค่15คัน15 คันทั่วโลก
55 คัน 15คันเอง
15คันทั่วโลก
โอ้อย่างนี้ก็ราคาขึ้นเรื่อยๆเลย
ก็อันนี้คันเดียวในประเทศไทย
ตอนแรกก็ซื้อมือหนึ่งป่ะ
ก็คือรถเนี่ยปี21รถเนี่ยปี 21 ใช่
เท่าไหร่ อ๋อเพิ่งปีนี้เองนี่หว่าปีที่แล้วเอง
รถปีล่าสุดเลย
ตอนแรกโรงงานออกเท่าไหร่ครับ พอ
อันนี้ผมไม่แน่ใจใช่ก็คือเจ้าของในเดิมทีเจ้าของเขาซื้อมา
ไม่แน่ใจนะ
แล้วเขาไม่ได้ขับเลย
ไม่ได้ขับเลย
แล้วก็จอดไว้ที่โชว์รูม แล้วจังหวะผมเนี่ยผมสนิทกับโชว์รูมก็มาเจอก็เลยขอซื้อต่อเขา
มาเห็น ก็คือเขาโทรมาบอกพี่แหละ
ก็เลยขอซื้อต่อ
คือบอกพี่มีรถใหม่ๆเข้ามาบอกนะอะไรเงี้ย
ใช่ก็เลยเดินไปเห็นที่โชว์รูมพอดีวันนั้นพอดีเอา
ครับ
STO ไปทำสี
โอ้โหเป็นไง
ก็เลยขอซื้อต่อเขา
ซื้อต่อเขานะนี่มาดูใกล้ๆฮะตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะด้านหลังนี่ก็ ก็เป็นล้อตัว 20 นะฮะล้อหน้าเขาจะเอาเล็กเพื่อกดแรง aerodynamic นี่ฮะนี่ APEX นะฮะเป็นสติกเกอร์จากโรงงานเขาเลย ตัวนี้ก็เหมือนกับว่า ติดมาเลยนะฮะแล้วก็ปีกหลังก็เป็นนี่ฮะนี่คาร์บอนนะฮะคาร์บอนหูปีกใหญ่สำหรับเวลาเปิดขึ้นนี่คูดุเลยนะ
ใช่เวลาเบรกมันก็จะเปิดขึ้น
ครับ
ใช่
แล้วก็ตัวอะไรนะตัวช่องลมก็เป็น
ช่องลม
คาร์บอนนะฮะ
คาร์บอน
จริงๆอะผมชอบดีไซน์ของ 720 นะผมว่ามองแล้วแบบมันมี aerodynamic ค่อนข้างเยอะนะฮะตั้งแต่หัวจรดท้ายนะฮะมีตั้งแต่ช่องลมจากด้านหน้ามาเห็นปะเนี่ยฮะแล้วก็เข้าลงด้านล่าง
ใช่แล้วก็มาออกด้านหลัง
แล้วก็ออกมาข้าง
ใช่
แล้วก็ออกหลังนะฮะตอนหลังเนี่ยก็นี่หม้อกรองนะฮะ ก็เป็นข้างในเป็นคาร์บอนจริงๆข้างหน้าเขาน่าจะทำเป็นคาร์บอนเนาะแต่เขาไปหลบแล้วเป็นรูปทรงเขา
ใช่อันนี้มันเป็นแบบรูปทรงเขาไงเขาออกแบบมาอย่างนี้
ออกดีไซน์นะฮะนี่ก็ตัวนี้เป็นสีนะฮะโอ้โหแต่สีก็ถือว่ามันดูสวยนะมันมีมิติมากเลยนะฮะ คันนี้เนี่ยอยู่กี่แรงม้าเนาะพอบอกได้ไหม
720 แรงม้า
อ่ะเดี๋ยวมาถามอั๋นโกกิดีกว่าว่าที่บอกว่ามี number serial number
อ๋อเขาจะมีรุ่นนี้เขาจะมี number อยู่
อ่ะ
เขาจะมี number อยู่ที่ด้านข้างตรงนี้เขาจะเขียนไว้เลยอันนี้1 of 15 ก็คือ 15 คันในโลกแค่ 15 คันเท่านั้นเลย APEX แล้วเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมด Kevlar
ครับ โอ้โหนี่ฮะเป็นคาร์บอนนี่ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดแต่ว่าเขาทำสีมา
เห็นไหม เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยใช่
แล้วก็คาร์บอนเป็นมือจับแล้วก็เบาะเนี่ยดูนะฮะ
เบาะเป็นตัวเบาะท็อปเลยเนี่ย
เบาะเหมือน bucket seat นะฮะเบาะตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นพิเศษยังไงครับ
ผมไม่เข้าใจว่าเขาเรียกเบาะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาน่าจะเป็น bucket seat นะฮะเป็นทรงสนาม
เป็นเบาะที่ เบาะพิเศษ
แล้วก็เป็นด้านหลังก็จะเป็นพวกเหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือน
นี่
Alcantara หรือว่าเบาะนะฮะเป็น Kevlar คาร์บอนเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถให้ดูนะฮะ
ใช่แล้วก็มีนี่
สำหรับเจ้า McLaren 720ต้องบอกว่าตัวนี้มันมีเทอร์โบนะฮะซึ่งเขาจะตัดเสียงออกไปเยอะมากนะฮะ มันเบิ้ลได้แค่นี้นะฮะ มาตัดเสียงฮะ เพราะว่า มันได้แค่นี้จริงๆฮะแต่ว่าเวลาวิ่งโคตรโหดครับ จริงๆเสียงมันดังกว่านี้นะแต่มันเบิ้ลได้แค่นี้จริงๆ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อยากมีกับเขาบ้างครับคุณอั๋นโกกิครับแบ่งความรวยให้ผมหน่อยครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ต้องบอกว่าเสียงแตกต่างกับแลมโบไหม
โหคนละเรื่องฮะต้องบอกว่าคันนี้เหยียบไม่ได้เพราะมันมีเทอร์โบนะฮะส่วน Lamborghini เป็นเครื่อง NA เบิ้ลทีสุดเสียงครับพูดง่ายว่าไฟแลบออกตูดฮะแต่คันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบ
นิ่มๆนิ่มๆ
มันนิ่มๆผู้ดีผู้ดีแต่อย่าให้วิ่งแตะพื้นโอ้โหเหวอครับน้องๆโอเคเดี๋ยวไปปิดคลิปกันดีกว่ากับอั๋นโกกิไป let's go โอเคนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องอั๋นโกกินะฮะสำหรับรีวิวเจ้า McLaren 720 ตัวอะไรนะ
APEX
APEX นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวพิเศษนะฮะแล้วก็มี number ให้เรียบร้อยนะว่าบอกได้เลยว่าคันนี้คันที่
ครับ 720S ใช่แล้ว 15 คัน
อะไร
คันที่หนึ่ง
คันที่หนึ่งเลย
คันที่หนึ่งเลย
ของประเทศไทย
ใช่แล้วมีแค่15 คันทั่วโลก
เชโด นะฮะแล้วแปลว่าเขายังผลิตไม่หมดแน่เลย
ครับผม ผลิตหมดแล้ว
ผลิตหมดแล้วด้วย
ใช่ผลิตหมดแล้ว
เป็น serial number เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
ก็คือคันที่หนึ่ง
โชว์รูมเขาบอกมาอย่างนี้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ใช่ใช่
คันที่หนึ่ง แต่ที่นี่เขาเขียนว่าคันที่หนึ่งป่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง of 15
อ๋อ1 of 15นะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะถ้าใครสนใจการรีวิวแบบนี้นะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะฝากไปช่องทางของอั๋นโกกินะฮะเขาทำเกี่ยวกับพวกอะไรนะ
พระเครื่อง
พระเครื่องนะฮะก็
ครับรับเช่าซื้อขายพระเครื่อง
แล้วก็มีการไลฟ์สดยังไงก็ไปฝากเพจด้วยละกันเผื่อใครแบบสนใจอยากจะดูพระองค์ไหนถูกใจอะไรอย่างเงี้ยสะสมได้นะสำหรับ
ใช่แล้ว ครับ
น้องอั๋นโกกิวันนี้ก็เป็นคันที่3หรือที่4นะ
ครับ คันที่สี่ครับ
คันที่4นะคันที่5นะก็จะเป็นรถอะไรติดตามชมแต่ผมบอกได้เลยแม่งต้องเป็นเฟอร์รารี่เพราะเขาขับทุกรุ่นแล้วตัว limited ทุกรุ่นเลยนะฮะเฟอร์รารี่488นี่ก็ต้องเอาตัว
ครับ ครับ
limited กัน
ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบ limited นะครับน้องๆแล้วเมีย
เมีย limited แล้วคนเดียว
<laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ